สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 129,000 บาทนะคะ กับคันนี้เลยเป็น Mitsubishi Attrage เครื่อง 1.2 GLX เกียร์ธรรมดาปี 2014 จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ โลโก้กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ ไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ คันนี้นะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆแต่งแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงที่แก้มแบบนี้นะคะ มือเปิดประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับด้านหลังของ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ทั้งหมด 2 จุดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันต่อเลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ power มี airbag คู่หน้านะคะ รองรับวิทยุ CD MP3 นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 เกียร์นะคะ เป็นเบาะผ้านั่งสะดวกสบายมากๆเลยจ้าสำหรับบริเวณห้องเครื่องคันนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำห้องเครื่องเดิมๆสวยๆเลยจ้า Mitsubishi Attrage เครื่อง 1.2 GLX เกียร์ธรรมดาปี 2014 คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 129,000 บาท ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 3,000 กว่าบาท ยอดผ่อนนี้รวมค่าประกันภัย ค่าโอน ค่าจัด ค่าดำเนินการให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อติดต่อได้ที่เพจรถบ้านสมชายมีนบุรีกทมหรือว่าจะเป็นบ้านเขียวของรถบ้านสมชาย เบอร์โทร 0818151357 0818151357 0814803351 นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ